กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะของรายการ True Insider ครับว่ากันด้วยเรื่องของภาพยนตร์อินดี้ครับเหมือนที่ผมได้เกริ่นเอาไว้เมื่อช่วงท้ายของเบรกที่แล้วภาพยนตร์อินดี้เนี่ยนะครับก็คงจะจำกัดความได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่อาจจะมีการเดินเรื่องการเล่าเรื่องหรือว่ามีองค์ประกอบอื่นๆซึ่ง ค่อนข้างจะต่างไปจากภาพยนตร์ที่เป็นกระแสหลักที่เราเห็นกันอยู่นะครับอาจจะเล่าจากท้าย มาถึงเริ่มต้นหรือว่าอาจจะเริ่มตรงกลางแล้วไปท้ายก่อนแล้วมาหัวว่ากันว่าหลายๆครั้งเนี่ยนะฮะการที่จะชมภาพยนตร์อินดี้สักเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับก็ทำให้คนดูนั้นต้อง เคลียร์สมองตัวเองให้โล่งแล้วก็เข้าไปดูอย่างตั้งใจจริงๆนะครับทำให้บางกลุ่มนั้นอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าเคร่งเครียดเกินไปในการที่จะไปเสพเอาความบันเทิงจากภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งนะครับแต่ก็แปลกนะครับว่าภาพยนตร์อินดี้เนี่ยมักจะเป็นภาพยนตร์ที่กวาดรางวัลเสมอๆในทุกๆเวทีประกวดนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะก็จะมีภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ไปนะครับก็คือเรื่องภวังค์รักได้มีการเสนอชื่อเข้าชิงถึงสิบเอ็ดรางวัลและคว้ามาได้ถึงสามรางวัลทีเดียวนะครับจะว่ากันไปแล้วภาพยนตร์อินดี้บ้านเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในด้านรายได้สักเท่าไหร่แต่กล่องนั้นได้เพียบครับวันนี้เราก็เลยถือโอกาสรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมครับว่ามีภาพยนตร์อินดี้เรื่องไหนมั่งนะครับที่น่าติดตามชมและจากผู้กำกับท่านใดครับเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ภาพยนตร์นอกกระแสหรือที่เราเรียกติดปากกันว่าภาพยนตร์อินดี้คืออีกหนึ่งทางเลือกของเหล่าคนรักภาพยนตร์ในสมัยนี้ค่ะด้วยความที่ภาพยนตร์ประมาณนี้มีรูปแบบการนำเสนอที่แตกต่างออกไปมีมุมมองที่ภาพยนตร์ทั่วไปมักคาดไม่ถึงเรียกว่าสามารถเปิดโลกใบใหม่ให้กับคนดูถึงแม้ว่าบางครั้งบางคนอาจจะคิดว่ามันดูยากแต่เชื่อเถอะว่าเมื่อคุณได้ก้าวเข้าไปสัมผัสและเปิดใจที่จะเรียนรู้รับรองเลยว่าภาพยนตร์แนวนี้ไม่ได้ยากเกินกว่าที่คุณจะเข้าใจค่ะถึงแม้การสร้างภาพยนตร์แนวนี้จะมีต้นทุนสร้างที่ค่อนข้างน้อยแต่ฝีมือการทำงานในแต่ละเรื่องนี้ไม่น้อยตามแรงเงินเลยนะคะดูได้จากภาพยนตร์อินดี้ของประเทศไทยนั้นสามารถก้าวขึ้นไปเฉิดฉายบนเวทีงานประกาศรางวัลระดับโลกได้หลายครั้งหลายคราเลยทีเดียวค่ะยกตัวอย่างเช่นภาพยนตร์ของเจ้ยอภิชาติพงศ์อย่างลุงบุญมีระลึกชาติที่เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลปาล์มทองคำที่ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์เมื่อปี สองพันสิบ ค่ะ และอีกหนึ่งผู้กำกับที่ถือว่าเป็นคนแรกที่ปลุกกระแสภาพยนตร์อินดี้ในเมืองไทยอย่างเป็นเอกรัตนเรืองเขากลายเป็นผู้กำกับคลื่นลูกใหม่ในวงการภาพยนตร์เอเชียด้วยผลงานเรื่องรักน้อยนิดมหาศาลที่ฉายเมื่อปี สองพันสาม ที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงฝีมือขั้นเทพของญี่ปุ่นทาดาโนบุอาซาโนะทำให้อาซาโนะได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเวนิสและภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วยค่ะ หลังจากมีผู้บุกเบิกกรุยทางภาพยนตร์อินดี้ในบ้านเราแล้วทำให้หลังๆมาเนี้ยภาพยนตร์แนวนี้ก็เริ่มได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากคนดูในวงกว้างมากขึ้นค่ะ วันนี้เราได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับผู้กำกับหน้าใหม่ ลีชาตะเมธีกุล ที่เพิ่งพาภาพยนตร์รักนอกกระแสอย่างภวังค์รักก้าวขึ้นไปคว้ารางวัลใหญ่บนเวทีงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมไปครองได้อย่างสมศักดิ์ศรี ว่าเขามีมุมมองเกี่ยวกับภาพยนตร์นอกกระแสยังไงบ้าง คิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ภาพยนตร์แนวนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นภาพยนตร์ที่ครองใจคนดูทั่วประเทศ ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมคิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่กำลังดีสำหรับหนังอินดี้นะ คือมันเหมือนกับว่ากลุ่มคนดูมันเริ่มขยายกว้างขึ้น เริ่มมีคนรู้จักหนังอินดี้มากขึ้น แล้วก็เริ่มให้โอกาส กับหนังอินดี้ที่จะลองเข้าไปดูเข้าไปชมว่าเอ๊ะแบบหนังแบบนี้มันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นหนังที่เราดูแล้วจะชอบไหมอะไรเงี้ยฮะผมว่ามันไม่ใช่หนังที่ดูยาก มันอาจจะเป็นคนละจังหวะแบบที่เราเราคุ้นชิน ผมว่าถ้าคนดูแบบว่ายอมปล่อยตัวเองให้ไปตามกับหนังแล้วก็ลองจินตนาการเนี่ยก็ก็จะเข้าใจแล้วก็จะสนุกกับมันได้ฮะผมก็แอบหวังนะคือคืออยากจะให้มันมีสักเรื่องหนึ่งออกไปแล้วกลายเป็นกระแสที่แบบเฮ้ยคนไปดูแบบเป็นล้าน ผมว่าทุกอย่างมันมันใช้เวลามันต้องเป็น step ขั้นตอนของการพัฒนาไปละคือจู่ๆก็อาจจะมี น้องใหม่ ผู้กำกับสักคนหนึ่งโผล่มาแล้วก็ทำหนังเรื่องหนึ่งซึ่งมันถูกใจกระแสคน มันเริ่มเกิดขึ้นหามันเริ่มมีแล้วก็ด้วยโซเชียลมีเดียมันเริ่มมีการที่เราเข้าหากลุ่มคนดูได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าเด็กมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยฮะผมคิดว่ามันก็มีผลที่ที่ดีตามๆมาได้ฮะ
ลืมเธอไม่ลงเท่า ไร
จริงๆแล้วผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นการยากนะครับถ้าจะไปจำกัดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คืออินดี้ภาพยนตร์เรื่องนี้คือไม่ใช่ผมคิดว่ามันก็คงจะไม่มีเส้นแบ่งตายตัวนะครับแต่ว่าการที่จะเดินเข้าไปชมภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งปล่อยใจว่างๆครับแล้วก็ลืมมันไปซะว่า นักแสดงคือใครพล็อตมันจะเป็นยังไงนะฮะบางทีเราอาจจะได้มุมมองใหม่ๆแล้วก็ได้สัมผัสความบันเทิงในรูปแบบใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้นะครับอย่างที่พี่ลีเขาว่าครับจังหวะที่มันแปลกไปมันก็อาจจะให้รสชาติที่ แปลกดีเหมือนกันนะครับน่าลองเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งน่าสนับสนุนครับจะได้มีภาพยนตร์หลากหลายสาขาให้เราได้รับได้ชมได้ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะกับรายการ True Insider รายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะครับที่นี่รับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้จนคุณต้องหยุดและฟังผมลีโอพุทธลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ